นี่ก็คืออ่างน้ำโคล่านะคะ
อ๋อเป็นอ่างน้ำโคล่านะคะณชาว่าจริงๆแล้วมันเป็นชายหาดนะ ส่วนนี้เป็นไอติมยักษ์ณชาลองกินไอติมนี้สิ กินไหม <laughs> ไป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 เจออะไรเจออะไรเจออะไรอ่ะเจออะไรเจออะไร อุ้ยณชาเจออะไรอ่ะ เฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ยแคร์แบร์เหรอ ว้าวมันมีแคร์แบร์ซ่อนอยู่ในบ้านบอลนี่เองใช่ไหมให้เพื่อนๆดูสิ นี่ไง มีแคร์แบร์ในบ้านบอลด้วย
และซามาแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้น้องชาพามาเที่ยวไหน ที่ไหน <laughs> นี่ลูกโป่งอะไรลูกโป่งอะไรอ่ะลูกโป่งเวทมนต์หรือเปล่า เสกแล้วมันจะมีประตูมิติสวยๆออกมาใช่ไหมเสกเลย โอ้โหนี่ครับเราอยู่ที่งานณชาเสกมาที่งานโคล่ามาร์คปาร์คนะครับ ดูซิมีอะไรบ้างพาเพื่อนๆไปดูซิ ฮะ อะไรอะไรเจออะไร ไหนอ่ะ โอ้โห หน้าหมีโคล่ายักษ์นะโอ้โหใหญ่มากณชาลองเทียบหน้ากันซิว่าใครใหญ่กว่ากัน น้องณชาลองเทียบซิว่าใครใหญ่กว่ากัน ไหนหน้าใครใหญ่กว่า ว้ายณชาเล็กกระปิดลิดเลย <laughs> ณชาแค่จมูกเองใช่ไหม โอเค โอ้โหนี่อะไรเนี่ย อันนี้เป็นสแตมป์อ๋อเป็นรูปพี่หมีโคล่ามาร์กนะว่ามีรูปอะไรบ้าง นี่อันนี้เป็นใหม่ลายเลมอนใช่ไหมณชาณชาชอบลายไหนณชาชอบลายไหนคะ ชอบลายไหนคะ ไหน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 เอาไหนไหนไหน โอ้มีลายซากุระด้วยอ่ะสวยมากสีชมพูณชาก็ชอบวันนี้ใช่ไหม โอ้โหนั่นอะไรอ่ะ หมีโคอาล่าทะลุกำแพงออกมาแล้วครับ ณชาหมีโคอาล่าเนี่ยเป็น Roblox หรือเปล่าเนี่ยใช่ป่ะ <laughs> ไหนครับเพื่อนๆเดินดูค่ามีตัวอะไรบ้าง ก็เป็นพวกรูปต่างๆนะครับของหมีโคล่ามาร์กนะครับอันนี้น่ารักอะใส่ชุดนักเรียนด้วยนะ ชุดนักเรียนนะ โอเคโอ้โหนี่อะไรเนี่ยณชาขาณชาเนี่ยที่ทำอาหารไง อันนี้เป็นที่ทำโคอาล่ามาร์กนะครับนี่ น้องณชาเคยทำไหม นี่พี่เขาทำอยู่เห็นไหมคะ นี่เขาทำเสร็จแล้วมันก็จะกลายเป็นปิ้งที่เรากินกันไงหมีโคอาล่ามาร์กนะ โอ้โหนี่เป็นห้องครัวเฮ้ย มีของจริงด้วยเนี่ยโอ้โหอันใหญ่บึกเลยกินได้ไหม <laughs> อันนี้ก็มีนะ กินให้หมดเลยเรากินให้หมดกินฟรีกินฟรี <laughs> ไปต่อครับเพื่อนๆอะไรคะ อะไรคะอะไรคะ อะไรนะคะ
นี่ก็คืออ่างน้ำโคล่านะคะ
อ๋อเป็นอ่างน้ำโคล่านะคะณชาว่าจริงๆแล้วมันเป็นชายหาดนะมีพี่นางเงือกด้วยนางเงือกโคล่ามาร์กนะ ส่วนนี้ก็เป็นที่นอนอาบแดด <laughs> ณชานอนไปแล้ว โอ้โหที่นี่เขาตกแต่งสวยนะครับโอ้โหมีหมีโคล่าขึ้นรถบัสด้วยนะ หมีกินไอติมด้วย <laughs> ทุกคนหมีกินไอติมอะ อันนี้เป็นแบบว่าพี่นางเงือกนะนี่ นางเงือกจริงๆขยับได้ด้วย อ้าวพี่นางเงือกขยับได้ด้วยนะณชา ณชาว่าอะไรนะ
นี่ก็คือทะเล
เป็นทะเลเหรอลูกอ๋อ อันนี้ก็คือทรายณชาบอกอันนี้คือทราย อันนี้ก็คือทรายใช่ไหมโอเค ไปต่อไปต่อไปต่อตามเพื่อนไปดูต่อ เอาไปแล้วน้องชาพาไปดูต้นคริสต์มาสนะครับ นี่เป็นหมีโคอาล่ามาร์คต้นคริสต์มาสด้วยนะ ไหนมีอะไรบ้างอ่ะโอ้โหสวยๆทั้งนั้นเลยอันนี้ลูกอะไรอ่ะลูก ฮะ ลูกอะไรคะ
อะไร นี่ก็เก็บ
โอ้อะไรนะอะไรนะ
หิมะ
เกล็ดหิมะนะคะโอ้โห นี่ก็เป็นแบบว่าตุ๊กตาโคอาล่าแบร์ตกแต่งบนต้นคริสต์มาสนะคะอะไรอะไรเกิดอะไรขึ้น โอ้โหมือเป็นอะไร
เก็บเลย
มือเป็นเกล็ดๆเลยใช่ไหม นี่ครับเป็นต้นคริสต์มาสที่ตกแต่งไว้ด้วยหมีโคอาล่าแบร์นะครับโอ้ยมีดาวข้างบนด้วยดู โอ้โหหมียักษ์อ่ะใช่เปล่านี่เพื่อนๆดูหมียักษ์ โอ้โหกอดหมียักษ์ซะแล้ว อะไรนะคะ
ถ้าตัวเท่าไหร่ของมัน
ณชาตัวเท่าไหนของมันเหรอณชาลองยืนเทียบดูสิคะตัวเท่าไหนของมัน ตัวนิดเดียวเองน้องณชาตัวเล็กกินข้าวน้อยหรือเปล่า รถไฟของเล่นโอ้โห รถไฟขนของเล่นมาแจกเด็กๆในวันคริสต์มาสณชาอยากได้ไหมอยากได้ไหม
อยากได้
อยากได้ป่ะ อ้าวเดินเหนื่อยซะแล้วมานั่งตักพี่หมีซะแล้ว <laughs> เอากลับบ้านไหมเอากลับบ้านไหม เอากลับบ้านไหมคะเอาเลยนะ ฮะ ยกได้ไหมยกไหวไหม น้องชายกไหวไหมคะเฮ้ยล้ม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  <laughs> มาเราไปดูลูกบอลวิเศษกันไหม ลูกบอลวิเศษนี่ ข้างในเป็นอะไรลูก ข้างในเป็นอะไรคะ อะไรนะคะ
นั่งสีสูงสุด
อ๋อ
จะเห็นว่าเป็นอะไร
ณชาว่าให้ไปใกล้ๆจะเห็นว่าเป็นอะไรนะคะ เห็นว่าเป็นอะไรไม่เห็นว่าเป็นอะไรเลย
ที่เปล่า
เป็นที่เป่าลมเป็นบอลเป่าลมลูก อันนี้เป็นลูกบอลแม่ลูกใหญ่นะส่วนณชาเล่นอยู่เป็นลูกบอลลูกใช่ไหม โอ้โหชอบมากนะครับ เป็นลูกบอลสวยๆใสๆอย่างนี้เลยโอ้โหกอดกอดรักรักรัก ดูอะไรใหญ่เลยยังไม่ยอมไปเลยนะ ไปเราไปดูไอติมยักษ์กันไหมไปดูไอติมยักษ์กันไหม
หิวอ่ะกินไอติมนั้นอ่ะ
อะไรนะคะ
อยากกินไอติมนั้นอ่ะ
อยากกินไอติมนั้นเหรออยู่ไหนอ่ะอันนู้นเลยนะ
ช็อกโกแลต
ไอติมช็อกโกแลตนะไปดูกันดีกว่าไปณชาบอกว่าณชาอยากกินไอติมช็อกโกแลตนะครับ มาดูครับว่าน้องชาจะกินไอติมช็อกโกแลตไหน อ๋อ อันนี้เป็นที่ทำวิปครีมนี่ไง มันลอยได้ด้วยนะ <laughs> แล้วมันก็แบบมีวิปครีมข้างใน ลองจิ้มดูซิว่ามันเละมันเหลวหรือเปล่าณชาลองจิ้มไหมคะว่ามันเหลวไหมณชาว่ามันเหลวไหม เหลวไหม หอมไหมหอมไหม หอมไหม
แต่ว่าเขาไม่มีให้ทำอ่ะ
เขาไม่มีให้ทำลูก เขามีแต่ทำเสร็จแล้วนี่ไง ไอติมยักษ์อะยักษ์จริงๆยักษ์ใหญ่เลยเห็นเปล่า จะกินหมดไหมเนี่ย กินหมดไหม
อยากกินไอติมอ่ะ
อยากกินไอติมจริงๆแล้วใช่ไหมโอเค เดี๋ยวพาเพื่อนๆดูก่อน นี่เป็นไอติมช็อกโกแลตยักษ์โอ้โหยักษ์ใหญ่เลยนะก้อนเบ้อเร่อเลย อันนี้เป็นอะไรอะไอติมกล้วยหอมเปล่า ใช่ไหม ส่วนนี้เป็นไอติมยักษ์ณชาลองกินไอติมนี้สิ กินไหม <laughs> ไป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  อิ่มยังกินอิ่มยังคะ ไปต่อดีกว่า กินไอติมของจริงใช่ไหมเดี๋ยวพาไปลูก แล้วนี่อะไรอ่ะบ้านอะไรไปดูดิพาเพื่อนๆดูสิคะ นี่นะคะนี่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  โอ้โห บ้านอะไรทุกคนสวยมากเลยอ่ะ สวยสุดๆไปเลยอ่ะ เดี๋ยวให้ณชามาลองเข้าไปดูกันดีกว่า แล้วน้องชาเข้าไปดูแล้วนะครับ โหสวยมากเลยอ่ะยังกับบ้านเวทมนต์เลยอ่ะณชา อุ้ยข้างบนมีอะไรด้วยอ่ะเฮ้ยสวย มีอะไรด้วยข้างบน อะไรอะไรอะไรเขาบอกว่าในนี้มีของวิเศษอะไรเหรอ มีของวิเศษอะไรในนี้หาเจอยัง หาเจอยัง เฮ้ยไหนเขาบอกว่าในนี้มันมีของวิเศษนะโอ้โหบ้านบอลปั๊มณชาไปแล้ว บัตรณชาไปแล้ว <laughs> โอ้โหเจอของวิเศษยัง เขาแอบไว้ไหนอะโอ้โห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  <laughs> นี่แน่ไอ้บัมณชาไปแล้ว เขาให้มาหาของวิเศษนะครับณชามาลื้อบ้านบอลแล้วนะครับ เจอของวิเศษยัง เขาบอกมีของสมบัติอะไรซ่อนอยู่ไปดูสิคะ เจออะไรเจออะไรเจออะไรอ่ะเจออะไรเจออะไร อุ้ยณชาเจออะไรอ่ะ เฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ยแคร์แบร์เหรอ ว้าวมันมีแคร์แบร์ซ่อนอยู่ในบ้านบอลนี่เองใช่ไหมให้เพื่อนๆดูสิ นี่ไง มีแคร์แบร์ในบ้านบอลด้วย นี่ครับณชาไปเจอในบ้านบอลบ้านวิเศษมาใช่ไหมโอ้ดูทำหน้า โอเค เป็นรางวัลของการไปค้นหาบ้านบอลมานะครับ โอเค อย่าลืมอะไรคะ
อย่าลืมกดติดตามช่องชาเลยนะคะ
จ้า
นี่จะไม่พลาด สนุกใหม่ๆเลยนะคะบ๊ายบาย
โอเค